การที่บุคคลหนึ่งครับจะมีร่างกายที่แข็งแรงได้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการนอนหลับที่ดีก่อนครับ เพราะการนอนหลับเองเนี่ยร่างกายเราครับมันจะมีกระบวนการเนี่ยในการฟื้นฟูและสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ กระบวนการในการเจริญเติบโตล้วนแล้วแต่เกิดในขณะที่เราเองครับนอนหลับทั้งหมดเลยครับ คนที่บอกว่านอนไม่หลับ นอนน้อย หรือว่านอนไม่พอเนี่ยเราจึงมีความเจ็บป่วยตามมาได้ ซึ่งอาการแบบนี้เองเนี่ยเราจะพบได้บ่อยครับในคนที่มีปัญหาความเครียดสูงนั่นเองตะกร้านี้ครับคุณแม่สามารถกินเสริมได้ เพราะเราจะเป็นตัว B รวมครับครบตั้ง8ตัวที่ร่างกายเรามีความต้องการ และ B รวมจะเป็นสารตั้งต้นครับในการสร้างสารสื่อประสาทที่จำเป็นต่อร่างกายได้ลำดับต่อมาครับก็จะเป็นตัวฟาร์มากาบาเป็นพระเอกของเราครับ มันจะเป็นสารตั้งต้นครับในการสร้างสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่ากาบาเป็นสารสื่อประสาทเนี่ยที่มีฤทธิ์ครับในการยับกระแสประสาทได้ ลดความเครียดจากการทำงานหนักได้ทำให้ร่างกายเราครับรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น เพิ่มสมาธิจดจ่อต่อการทำงาน และยังสามารถเพิ่มคุณภาพในการนอนหลับได้